ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ สวัสดีคนดูที่เข้ามาดู stream ย้อนหลังด้วยนะ เมื่อกี้เน็ตผมบินนะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าเน็ตมันเป็นอะไรนะ ผมก็เลยเปลี่ยนมาใช้เน็ตอีกอันนึงเนาะ อันนี้ <laughs> เน็ตอันนี้น่าจะดีกว่าเน็ตเมื่อกี้อีกนะ เดี๋ยวผมจะไปเซตเน็ตใหม่ทีหลังเนาะ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับเมื่อกี้นะ เน็ตผมมันวันนี้มัน กลับมาแล้วเน็ตหลุดอีกแล้ว โอ้ อยาก stream อ่ะ อยาก stream อ่ะ <laughs> อยาก stream แต่เน็ตไม่เป็นใจอ่ะเพื่อนๆ มาแล้ว ไปทำ quest กันเลยดีกว่า เดี๋ยวเน็ตมันจะหลุดไปมากกว่านี้นะเพื่อนๆ อะไรอ่ะ เขาบอกว่าชื่อเล่นนี้ถูกใช้ไปแล้ว ผมยังไม่ได้ตั้งชื่ออะไรเลย ไปตีบอสกันก่อนเลยไหมเพื่อนๆ อันดับแรกเลยนะ เราลองไปตีกลางขากันบ้างไหม ลองไปตีกลางขากันบ้างไหม สวัสดีครับคุณเอ็งเจิล เน็ตผมหลุด3รอบแล้วนะวันนี้นะ <laughs> เราไปลองไปตีกลางขากันดีกว่าเนาะ อาการจะเป็นยังไงนะเพื่อนๆ คนนะที่หนึ่งอ่ะ ที่หนึ่งเขาตีไปได้ 15% เลยนะ เดี๋ยวผมจะลองตีดูว่าผมจะตีได้เท่าไหร่ อันนี้เปิดเพราะว่าผมใส่แบบ full damage ออก ผมใส่ full damage เข้ามาเลยนะ แต่ว่าไม่ได้อัพ AGI <laughs> damage ก็น่าจะได้ประมาณนี้เนาะเพื่อนๆ ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ เมื่อกี้นะเน็ตหลุดบ่อยมากเลยนะ โอ้ ผมมาอยู่อันดับ3แล้วนะเพื่อนๆ อีก 20 วินาทีนะครับ ผมคงจะทำได้ไม่ถึง 15% หรอกเนาะ คนที่เขาได้ที่1อ่ะน่าจะตีค่อนข้างแรงมากเลยนะครับ โอ้ ผมไม่ติดอันดับด้วยนะเพื่อนๆ โอเค ผมได้ที่4นะ ที่3นี่ตีขึ้นมาประมาณ 2,400,000 เลยเหรอ แล้วก็ที่1เนี่ยตีได้ 3,700,000 เลยนะ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพื่อนๆ โอเค ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะวันนี้นะ ผมแบบว่าออกไปข้างนอกมาทั้งวันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยเราจะทำ quest กันก่อนเลยนะ เคลียร์อันนี้ไปก่อนเลย <laughs> เคลียร์อันนี้ไปก่อนเนาะ นี่ airship นะเพื่อนๆ ถ้าใครต้องการที่จะทำเซต airship นะ ก็สามารถรีได้นะครับ วันละ1รอบเนาะ ส่วน Center Lab นะครับ คือแนะนำให้รีวันละ1รอบไปเลยเนาะ เพราะว่ามันจะทำให้เรา ได้ level share นะครับที่มากขึ้นเนาะที่แบบว่าสูงได้เยอะเนาะ แล้วก็คนที่สำหรับคนที่ยังลงไม่เป็นก็ให้เลือกด่านที่มีstatus สถานะนะ 200% นะเพื่อนๆ เราจะสามารถลงดันได้ง่ายขึ้นนะครับ monster มันจะอ่อนนะ ได้ผมก็จะรีนะครับผมก็จะรีวันละ1รอบเนาะ วันนี้ผมจะมาเล่นเป็นวิสาทแล้วกัน ทีนี้ผมจะแบบว่านี่เลยนะ ผมจะแบบลากตีเลยเนาะ ลากตีลากตี Meteor ไป1ที เนี่ยวิสาทเขาต้องเล่นอย่างเงี้ยเนาะแบบลากลากแล้วก็ลากแล้วก็ skill เลย เรียบร้อย ได้ยานะแล้วก็ไซแบตเตอร์ใช่ไหม เราก็คงต้องเอาอันนี้เนาะมันเป็น buff เพิ่มความเสียหายธาตุไฟนะเพื่อนๆ โอเคเราก็ลากเหมือนเดิมเลยนะแต่ว่าก็ ระวังนิดนึงนะเพื่อนๆเดี๋ยวอาจจะ พลาดพลั้งแล้วก็ ตายได้นะครับเห็นไหมคือเราไม่รู้ว่า skill มันมาตอนไหนไงเราต้องแบบกะจังหวะดีๆด้วยนะเราต้องแบบ เดาเอา <laughs> นับ cooldown ไหมนับ cooldown ไหม cooldown มันประมาณ10วินาทีไหมเพื่อนๆ refresh 1ครั้ง refresh ไป1ที โอเคเพื่อนๆเพื่อนๆผมยังไม่ยอมนะ ผมยังมีความพยายาม ผมยังมีความพยายามนะเพื่อนๆ ไม่ได้วันนี้ ไม่ได้นะวันนี้นะวันนี้เราจะทิ้งเพื่อนๆไปแบบนี้ไม่ได้นะครับ เราไปลงการ์ดแทนก็ได้เพื่อนๆสวัสดีครับคุณต้นนะละสวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับสวัสดีเพื่อนๆที่มาดู stream ย้อนหลังด้วยนะ ขอโทษที่หลุดด้วยนะครับ วันนี้เน็ตค่อนข้างที่จะไม่ดีนะแต่ก็อยากมาหาเพื่อนๆนะครับอยากมาพูดคุยกับเพื่อนๆเนาะ คิดถึงเพื่อนๆนะครับ วันนี้ทั้งวันผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ วันนี้ทั้งวันผมออกไป ข้างนอกมา วันนี้ผมเข้าออฟฟิศนะครับแล้วก็แบบ นั่งทำงานทั้งวันเลยนะครับไม่ได้เล่นอะไรเลย ผมก็เลยอยากจะกลับมาหาเพื่อนๆนะทุกคน สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อนๆเสียงผมเบาไปไหมเพื่อนๆผมต้องแบบพูดใกล้ๆหน่อยไหม วันนี้ผมก็รู้สึกแบบ เหนื่อยๆนิดนึงนะแต่ว่าตรวจวันนี้ผมตรวจ ATK ไปด้วยเพื่อนๆ ก็ ยัง1ขีดอยู่ดียัง1ขีดอยู่นะ ยังปลอดภัยยังห่างไกลจากโควิดอยู่นะครับ เพื่อนๆได้ตรวจ ATK กันบ้างไหมครับเนี่ยอย่าลืมตรวจกันบ้างนะครับเผื่อว่าจะ ไปพบเจอที่ไหนบ้างนะจะได้แบบป้องกันได้ทันนะครับ โอเค ไม่รู้ว่ากระตุกกระตุกหรือว่าแหลกๆหลุดๆอะไรหรือเปล่านะเพื่อนๆ วันนี้เรามาทำคาถาขั้น7กันไหม ผมขาดคาถาอีก4อันเพื่อนๆถ้าเราสามารถหาคาถาได้นะ ด้วยงบ 10M <laughs> ด้วยงบ 10M เพื่อนๆว่าจะทำได้ไหม ผมไม่มีไอ้นี่ด้วยนะ ผมไม่มีแบบ Stardust ไม่มีอะไรด้วยอะ แล้วเราต้องใช้ Star Crystal 35ก้อนเลยใช่ไหม น่าจะทำไม่ได้หรอกเนาะ โอ้ลบลบลบ ปกติเพื่อนๆลงดันไหนกันครับเนี่ย ถ้า drop การ์ดเนี่ย โอเค การ์ด5ดาวมาไหม โอ้วากาบอลนะเพื่อนๆ วากาบอลไม่ใช่วูฟนะวากาบอลเนาะ สวัสดีครับคุณ ติงนุย ยินดีต้อนรับนะครับ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อนๆถึงแม้ว่าผมจะเน็ตหลุดไป 2-3 รอบนะครับเพื่อนๆผมก็ยังจะ เข้ามาหาเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมจะเข้ามาหาเพื่อนๆ ผมอยากเข้ามาหาเพื่อนๆนะ ผมจะมานั่งเล่นกับเพื่อนๆมาพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับ มาลุ้นกันนะครับว่าวันพุธเนาะวันพุธเขาจะอัพแบบ อัพ patch ถึงอันไหนนะ เขาจะอัพไปถึง เขาจะอัพมาแค่ทอวาคานอลหรือว่าจะอัพไปถึงโฮเกลเลยเนาะ เนี่ยเพื่อนๆว่าเขาจะอัพไปไกลถึงโฮเกลเลยไหม แบบว่าให้เล่นกันแบบ ให้เล่นกันจนแบบไอ้นี่เลยอะเบื่อไปเลยอะเพราะว่า ดันมันก็โหดอยู่ไงใช่ไหมถ้าไปถึงแบบโฮเกลอะเนาะ คนเขาก็จะได้แบบเริ่มที่จะมีอะไรทำมากขึ้นเนาะ มีคอนเทนต์ทำมากขึ้น มาคิดแผนทำของผ่านด่านกันมากขึ้นเนาะ ถ้าเปิดไปถึงโฮเกลอะเนาะ รอดูวันพุธนี้นะเพื่อนๆพรุ่งนี้ก็วันอังคารแล้วใช่ไหม สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Ragnarok Labyrinth นะครับ NFT เนาะ NFT ที่ยังไม่เคยเอิร์นเลยนะ NFT ที่ยังไม่เคยแลกเหรียญเลยสักครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ยังไม่เคยขายอะไรด้วยนะ <laughs> ซื้ออย่างเดียวนะเพื่อนๆ ยังไม่เคยขายอะไรเลย ซื้ออย่างเดียวเลย Gravity earn เรานะ ไม่ใช่เราไป earn Gravity นะ ซอมบี้เยอะมาก โอเค ผมเดินชนซอมบี้ตลอดเลย โอเค เพื่อนวิ่งตัดหน้าไปแล้ว โอเคครับ ได้เลือดเพิ่มก็ยังดีนะ <laughs> เดี๋ยวจะตายเนาะ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อนๆ คนนั้นโดนบอสเกิดตัดหน้าแล้วเพื่อนๆตายเลย stream ผม lag ไหมครับเพื่อนๆ แบบว่ามัน lag ๆกระตุกกระตุกไหม แล้วก็แบบภาพมันสามารถแบบดูแบบ 1080 ได้ไหมครับเพื่อนๆ วันนี้ เน็ตผมไม่ค่อยดีเลยครับ ขอโทษด้วยนะครับ โอเค เหลืออีกหนึ่งรอบนะเพื่อนๆ ตอนนี้เหมือนมันจะสวัสดีครับคุณ3 เน็ตผม เอ้ยเนี่ย stream ผมมันอาการเป็นยังไงอะครับเพื่อนๆ <laughs> มันดูไม่ค่อยดีเลยเนาะวันนี้อะครับ วันนี้ไม่ค่อยเหมาะกับการ stream เท่าไหร่เลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะต้องไป ตั้งค่าเน็ตใหม่ก่อนเนาะ หลังจาก stream นี้นะ หลังจากไลฟ์นี้นะ พรุ่งนี้ถ้าผมยังเซตไม่ได้จริงๆอาจจะไม่ได้มานะครับเพื่อนๆเนาะ ถ้าเซตให้มันเป็นเหมือนเดิมไม่ได้เนาะ ไม่แน่ใจว่ามันมีปัญหาอะไรเพราะว่าผม เลือกเสาสัญญาณไม่ได้นะ เลือกเสาสัญญาณที่ยิงเน็ตมาไม่ได้มันก็เลยเน็ตมันก็เลยช้าเพราะว่ามันตั้งเป็น auto อะครับ ตั้งเป็น auto แล้วมันก็จะแบบเลือกเสาแบบ เลือกเสาที่มันเน็ตช้าๆยิงสัญญาณมาให้ผมอะ แบบเป็นเสาที่คนแบบนิยมใช้กันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมจะต้องเปลี่ยนไปอีกเสาสัญญาณใหม่ที่คนเล่นน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเน็ตมันจะยิงมาแรงเนาะ กระตุกมากๆเลยครับภาพนั่นสิคุณสามหรือว่าผมจะลง stream ดี วันนี้คงจะ เล่นกับเพื่อนๆไม่สนุกแล้วอะครับเพราะว่ามันอัพโหลดมันช้ามากๆเลยนะ วันนี้ครับ คืออัพโหลดมันช้ามากๆจริงๆอะครับเพื่อนๆแบบ มันช้าจนดูไม่ได้เลยเนาะมันดูไม่ได้เลยอะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ ทำ quest นะก็อย่าลืมมา รับตรงดาวเหลืองนี้ด้วยนะครับ เราจะได้เหรียญ Exchange Coin นะครับวันละ2เหรียญเนาะเพื่อนๆ โอเค เน็ตนะครับ ไม่เป็นไร ขอเช็คอาการอีกสักทีนึง โอเค ยังตั้งค่าไม่ได้นะผมต้องไปหาวิธีตั้งค่ามาก่อนเพื่อนๆผมว่านะวันนี้ผมลง stream ก่อนดีกว่าเพื่อนๆต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับวันนี้เนาะเพราะว่าคือเน็ตผมมันไม่ดีจริงๆอะครับวันนี้อะมันเล่นไปมันก็ไม่สนุกอะเนาะเพื่อนๆแล้วก็แบบคุยกันก็ไม่ได้คุยกันก็มันก็จะ delay